พี่เพลิน พี่เพลินแม่เจ็บขาแล้วโอ๊ย เจ็บขาแล้วนานแล้วนานไปแล้วไปเลย ชักช้าหน่อยนิดเดียวกินยาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโดนอีกนะอย่าโดนนะ อุ้ย นี่ตัดเล็บติ่งแล้วเนี่ย อยากอยากเร็วทำไมไม่ลงไปกับป๊าล่ะมันรอทำเผื่ออะไร เอาไปสิออกไปสิ ออกไปสิ ออกไปสิกลัวน้องแย่งตุ๊กตาอีกจิ๋วไม่แย่งพี่ เออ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 เหม็นแล้วหนูไม่เหม็นแล้วกลิ่นหมาเด็กหายไปหมดแล้วเป็นสาวแล้วไหนดูดิดูดิ เออหนูเป็นสาวแล้วพี่เพลินพี่เพลินน่ะดูสิทุกคน นี่ ขึ้นมาอัพเออนี่ก็คนสวยหัวยุ่ง ยุ่งอีกแล้วโดนน้องแทะ เดี๋ยวนั่งดีๆนั่งดีๆไม่เอาอย่าจ้องแต่ขนมเอออัปเดตสถานการณ์ให้พี่เขาดูหน่อย โอเค อะไร อะไร อ้าว แม่กลับขึ้นมาจากกินข้าวลูกก็ต้องได้ขนมใช่ไหม ใช่ไหมจิ๋วหลิว ใช่ไหมคะ พี่เพลิร์นอ่ะ พี่เพลิร์นเอาตุ๊กตามาให้แม่หรือเปล่า เออน้องยังเอามาให้แม่เลยเนี่ย ไหนมาเอาตุ๊กตามาให้แม่ดิพี่เพลิร์นอ่ะ พี่เพลิร์นตุ๊กตามาตัวหนึ่ง เอาตุ๊กตามาให้แม่ตัวหนึ่งเร็วเร็วไปไปเร็วเร็วเอาตุ๊กตามาให้แม่ตัวหนึ่งตุ๊กตาในตะกร้า เร็วได้ไหมคะ ได้ไหมคะ เร็วเอาตุ๊กตาให้แม่ตัวหนึ่งเร็วเอาเร็ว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 ตุ๊กตาตุ๊กตา ตุ๊กตา yes เอามาให้แม่ เก่งมาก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 อ่ะนั่งลงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เย้อาจิ๋วว่าจิ๋วสวัสดีค่ะก่อนจิ๋วนั่งลงสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะเอออ่ะอันนี้พี่เพลิร์น อันนี้น้องจิ๋ว โอเคพอแล้ว เบาได้เบาเบอร์เจ็ด ให้พี่เพลิร์นเขาลุกมาตั้งตัวก่อน ให้พี่เพลิร์นเขาลุกมาตั้งตัวก่อนจิ๋วคอย จิ๋วคอยพี่เพลิร์นลุกก่อน เชื่อฟังมาก จิ๋วคอยพี่เพลิร์นลุกก่อน ให้พี่เพลิร์นเขาลุกมาตั้งตัวก่อน เขาฟังขี้ตาอยู่ เฮ้ย โอเค หรรษา มันเพิ่งสามโมงครึ่ง มาอะไรตั้งแต่หัววันฮะมันเพิ่งสามโมงครึ่งหนูมาทำไมแต่หัววันนะดูพี่เพลิร์นดิเห็นไหมเขาไม่ลุกนะ อ่ะอ่ะอ่ะดมเข้าไปไปนอนก่อนเพิ่งสามโมงครึ่งเองเหงาเหรอเหงาก็ไปชวนพี่เพลิร์นเล่นไปไปไปชวนพี่เพลิร์นเล่นไปดูหน้า เหงาก็ไปชวนพี่เพลิร์นเล่นไปนะหนุนหนุนพี่เพลิร์นอยู่ตรงนู้นน่ะ ไปไม่ต้องมากวนเมื่อกี้มันปีนขึ้นมาขี่คอเลยเอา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 เข้าไปเอาเข้าไปไปไปเหงาก็ไปชวนพี่เพลิร์นเล่นนะพี่เพลิร์นรอเล่นอยู่พี่เพลิร์นก็เหงาเหมือนกัน อะไรไม่ต้องจุ๊บนักเลยหน่ะสิวเต็มหน้าหมดแล้ว เออไปไปหาพี่เพลิร์นไปไปชวนพี่เพลิร์นเล่นนะ เห็นไหมไปละมันรู้เรื่องนะหรรษาแต่มันด็อกแดกด็อกแดกไงคะ บอกให้ทำอะไรก็รู้เรื่อง แต่สมาธิมันยังสั้นอยู่เห็นป่ะไปแล้วเห็นไหมว่าชวนพี่เพลิร์นเล่นแล้ว เอาไปเล่นกับพี่เพลิร์นนะ เออเออ เป็นไงล่ะ โอ้ยอีแซบ ชวนพี่เล่นแล้วแบบเนี้ย พี่ไม่สนน่ะ โอ้โห สลอนกันเลยพอมากอ่ะเดี๋ยวพี่เพลิร์นมัดตูดก่อนจิวไม่เอาน่ะ จิวไม่กินข้าวใช่ไหมจิวจะอยู่บนนี้นะโอเคนะพี่เพลิร์นไปเอาตุ๊กตาสิจิ๋ว จิ๋วไปออกไปก่อนเลยจิ๋วไปก่อนเลยเอามา เออไปรอข้างล่างก่อนแม่ปิดหน้าต่างห้องนี้ก่อนไอ้จิ๋วไปอย่าแย่งพี่ ไปรอตรงบันไดนะเดี๋ยวตามไป ไปเลยไปเลยเลยไปกินข้าวเร็วๆฝนตกแล้วเออ อันนี้อันนี้พี่เพลินนะคะ เล่นไปเหอะน้องมันนอนแล้วไม่มีใครลุกขึ้นมาแย่งหรอก อ่ะหล่นตึ๊บ เออ ไปเลยอ้าว ลุกขึ้นมาอะไรเมื่อกี้เห็นนอนอยู่เจ๋ว เจ๋ว พี่เพลินเอามาให้แม่ดิตุ๊กตานั่นโอ้ไม่ได้การละ เสร็จแม่แย่งพี่เพลินเขาทำไมแย่งพี่เพลินเขาทำไม อ่าทุย เออ เล่นคนเดียวแล้วพาเพลินก็เป็นแผนการเดี๋ยวน้องมันก็นี่หลอกให้น้องมาแย่งเมื่อกี้น้องนอนพอน้องลุกขึ้นมาก็ไม่เล่นกับน้อง มาแม่ดึงให้ลูกแม่เล่นกับแม่ก็ได้ มามาเอ้ายังไงอ่ะจะให้ดึงให้หรือยังไงวะพอดึงแล้วไม่ปล่อยอ่ะเอ้า ยังไงจะให้โยนแล้วเปล่า ให้โยนหรือเปล่าห่วย อีหยังสู